ชีวิตคนเฮาหนอ เกิดมาเป็นคนนี้มีคนดีและคนชั่ว บางคนเป็นไปทั่วเอาตัวเองไปเกื้อกู้ โอ้ยทำชั่ว อยู่บ่เศร้า คนเฮาเออ อุ้ยหนอ โอ้ย ลันนา ลูกคำเอ๋ย อันว่าพ่อแม่นี่ฮักลูกปานดวงตาหาแนวซาแนวเส่งเปรียบปานบ่มีใดมีอีหยังกะเตรียมไว้ไปทางใดก็เป็นห่วงห่วงน้ำลูกอ่อนน้อยหวังคอยได้พึ่งพา แม่นทำงานเมื่อยล้าก็มีค่าความหมายเห็นลูกยิงลูกชายอินอ่อยชวนแย้ม ดูดผ้าขาวบ่ดนแต้มบริสุทธิ์พุทธพองฮักทั้งสองพี่และน้องเสมอด้ามเกิงกันคือดังเทพแต่งปั้นสวรรค์ทรงบุตตา มาเป็นหลักใสยัย เพิงผ้าอาศัยใดลูกชายหญิงซ้ำแต่งไว้ในหัวใจกะพันผูกลูกคือก้อนเลือดเนื้อเหนือใต้ไฟกระทำในหัวใจคิดอ้ำล้ำหวังได้เพิ่งอนาคตกำหนดการวางความคิดให้ใหญ่งามน้ำกาให้ศึกษามีความรู้บูชาคุณพ่อและแม่หวังดูแล ยามแก่เฒ่าเฮาหวังได้เพิ่งพาลูกทั้งสองกะใหญ่กาแตกเนื้อนุ่มไว้สาวถึงเข้าเรียนเพียรศึกษาบอนสิพาเจริญก้าวมีเท่าใดกะเล่งเจ้าเฝ้าทำงานจนหามคำคิดน้ำลูกผูกมันทุกวันมือบ่ห่างหายห่วงน้ำน้องและอายย่านหิวอ่อนกายาทุกต่อใดกะเพียรหาบ่ว่าเลยคำหมายหลายปีเดือนมีหลายคนมาเตือนย้ำพฤติกรรมลูกผันเปลี่ยนบ่สนใจการเรียนวนเวียนหาเที่ยวเล่นเป็นไปแล้วละแม่มันคันแม่นเป็นจังสั้นมันหากตั้งในใจ อยากไปเห็นความจริงดังคำจาเว้าฟังแล้วใจมันหนหอนจนเขาอ่อนนอนบ่หลับดี นอ โทรศัพท์สายตรงบอกให้ปงเด้อลุงป่าบอกลูกขายยาบ้าตำรวจพาเอาไปส่งจับไปใส่ในกรงสถานีตรวจสอบไว้หนึ่งคืนได้ส่งตารางตามเสียงทูได้กล่าวอ้างหลายร้อยเม็ดเป็นของกลางคุกตารางคือแดนขัง ได้นั่งโอยข้างโกย พ่อกับแม่ก็โหยให้ ในหัวใจแค้นจอลอ แค้นจอ ลอ ลูกข้าแม่ข้าพ่อพอได้ทราบข่าวเรื่องมันเครื่องแค้นอังอุรา คิดไปหลังมา นา ใจสลายแทบเป็นบ้าจักสีหาแนวใดซอยลูกคำ เออ พ่อกับแม่ได้แต่ให้ย่อยย่อยกำพ้อยภาคลูกบ่ตาย สร้างมาเห็นตอนหายลูกมักง่ายไปขายยาเดโน พ่อแม่สอนหนักหนาว่าอย่าไปวนไกล แนวบอดีลูกจงหันหลังให้มันมีไผมาหันไงพ่อแม่เว้าใจใจ บ่เคยได้ดอกเสือฟัง พอถึกจับอยู่สั่งมั่งนั่งกอดเข้าน้ำตาไหล มาเสียดายอาจนาคตมืดมนทนตัง หวังให้เป็นกำลังคำนำครอบครัวให้ได้เพิงยามแก่มาสิได้เบิ่งเป็นเสาหลักให้แก่น้องปากของกำเพิงกันลูกพ่อเอ้ย ไผหูข่าวคงเยาะเย้ยคือสมเพชในบุญกรรมเป็นน้ำชิ้น ชาตาได้เหตุมาแต่ข้าวกี ตกมาในชาตินี้จึงมีกรรม นำมา จอง เบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องลูกเฮาทัน ผู้สุคน อย่าลืมเนื้อ โอ้ยหนอ สู่คน เด้อ ดวงเอ๋ยดวงตะวันพ้นขอบฟ้า ส่องแสงมา แจ้งสว่าง ชีวิตคนสัพพสัตว์ต่าง ร่างเปลี่ยนผันคือตะวันลับขอบฟ้า มาเวียนวาย อยู่บ่เศร้า คนเฮาเออ โอ้ยหนอ โอ้ยดี หนอ คนฟังเอ๋ย อันว่าคนเฮานี่เวียนตายเวียนเกิดผู้ประเสริฐคือ พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าสู่นิพพานบ่มีไผคัดค้านการเกิดแก่เจ็บตายทั้งหญิงชายรวยหรือจนทุกทุกคนคือกันแท้เริ่มตั้งแต่ไว้ต่อแต่แดดินเก็บก้อนหินเข้าใส่ปากปาก้นดากล่อนจนนอนกิ่งบ่ประสาไว้นี่หนอแม่ป้าเพิ่นเอิ้นว่าไว้ต่อแต่ไว้ดูแล เพียนหักไฟถนอมท้อมเลี้ยงให้สดใสสะอาดเกลี้ยงผะเดียงคำและลิงลำเปรียบผ้าขาวบ่ให้ดำเป็นผู้นำแบบยังพร้อมเพื่อวันนาสง่างามหลายปีเดือนล่วงข้ามเป็นวัยหนุ่มวัยสาววัยถึงข้าวความหักระวังชายยิ่งพร้อมเป็นไว้หอมหวนเอาไว้หนุ่มสาวงามเป็นหนึ่งเปิ้นเอิ้นไว้เต็งตึงคึกขน้องของแขวมองแล้วเบื่อบ่เป็น หลงความงามจนว่าใจตื่นเต้นเช่นไว้หนุ่มไว้สาวเข้าแต่งงานอยู่น้ำกัน ผ่านหลายปีพ้นบ่ทันดนมีลูกน้อยคันตามต่อยทั้งน้อยใหญ่มีหลายคนนับได้ไว้ตึงแน่นกะย่อนยานจนชาวบ้านเพิ่นเอิ้นคนรุ่นใหญ่ไว้ตรงเตงไว้มาลงทงเทงแก่ไปทุกวันมือแม่นเอาเงินมาขอซื้อนำสังขารเป็นล้านหมื่นให้อายุยาวยืนฮอดลอยปีวานี้อย่าหวังผ่อนแม่นบ่มีใช้ชีวิตไปจังซี่แล้วแต่บุญกรรมให้ผู้ทำความดีก็หากมีบุญได้ให้มีแล้วบ่ใช้ได้บ่เอามันสูญค่าทุกๆคนที่เกิดมา อย่าประมาทแต่ละมือถือศีลไว้ใส่โตแม่นสิรวยอวดโอ้บ้านรถหมดความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรง ก็ซ้ำตายไปแล้วแนวสังขารคนเฮานี่เวียนตายเวียนเกิดโรคาเจ็บป่วยไข้มันมาไกลคู่สู่คนเกิดเป็นทุกข์ในเบื้องต้นบ่พ้นผ่านสังขารทรมานกายใจ ทุกภัยในล่างเสียงกวนค้างดังก้องห้องว่าขอซอยแน่อยู่มาฮอดเท่าแก่สังขารลอยเหี่ยวแห้งแห้งน้อยยังบ่ไหวไปทางใดกะเสื่องซาตากะซองบ่เห็นไก่ พี่น้องเออเออเออ คนฟังเอ๋ยเพิ่นว่าหนอหูกะตึงฟังบ่ชัดวัดถึงความชราเฒ่าไว้ต้องตายไปกะเว้าเฮาเตรียมโตกันแล้วไปบุญกุศลเคยแต่งไว้นำบ้านเพิ่นบ่นอบาดสิตายจังคิดพ่อโอ้เอาเข้าหลังบ่ได้เตรียมโตยังได้คิดหลังพะวงหน้าคนเฮามีคุณค่างานหน้าหน้าต้องสอบผ่านต้องมั่นใจในสันดานว่าเฮาเตรียมแต่งไว้ไปได้อย่างสบายไว้สีต่ออันตรายบ่แม่นของขี้ลายหากเฮาเตรียมเตรียมกายาพัฒนาตัวเองประพฤติตามของเขาเดินตามของของพระพุทธเจ้าเอาศีลธรรมน้อมนำใส่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ให้ใส่ใจต่อตั้งทำบุญไว้ให้แก่ตนไว้ต่อแตะไว้เต็งตึงไว้ตรงเตงไว้ต้องตาย ตั้งแต่ไว้เริ่มต้นเกิดเป็นคนอย่าประมาทต้องฉลาดแต่งไว้ปัญญาใช้ไตตองเฮ็ดให้มันถูกต้องตามของแห่งหลักชาวพุทธศีลสมาธิปัญญา บริสุทธิ์จุดปากไก่ให้มีไว้ ไว้สีต่อเฮาทำได้ อยู่ที่ใจ เออเอ้ยนั่นเป็นยาให้ ไผทำดีบุญเกิดได้ ไผทำชั่วแม่นรับกรรม บุญนำพา โอ้ยหนอ ศรัทธา เออ